ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นรูปแบบของหลักสูตรค่ะ รูปแบบแต่ละรูปแบบนะคะ ได้รับอิทธิพลมาจากปรัชญาการศึกษา จิตวิทยาการศึกษา ดูความต้องการของสังคม ทำให้มีลักษณะแตกต่างกันออกไป โดยนักการศึกษาได้พยายามจำแนกประเภทรูปแบบตามแนวคิดของแต่ละคน สามารถสรุปรูปแบบที่สำคัญได้ดังต่อไปนี้ค่ะ 1. หลักสูตรแบบเนื้อหาวิชา หรือแบบรายวิชา เป็นหลักสูตรแบบดั้งเดิม หรือหลักสูตรที่เน้นการถ่ายทอดเนื้อหาวิชาเป็นหลัก ต้องการให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เนื้อหาความรู้ต่างๆ จะจัดถ่ายทอดอย่างเป็นระบบตามที่ผู้รู้ในแต่ละวิชาได้กำหนดไว้ โดยจัดแยกเป็นรายวิชาย่อยๆ วิธีการถ่ายทอดใช้วิธีการบรรยาย ครูเป็นส่วนกลางของการเรียนการสอน นักเรียนไม่ค่อยมีโอกาสแสดงความคิดเห็นทุกอย่าง จัดได้ว่าหลักสูตรแบบนี้เน้นการสอนหนังสือมากกว่าสอนคน 2. หลักสูตรแบบสัมพันธ์วิชา เป็นหลักสูตรที่มีความพื้นฐานมาจากหลักสูตรแบบรายวิชา เนื่องจากเมื่อนำรายวิชาไปใช้ การเรียนรู้ของผู้เรียนในแต่ละวิชาแตกแยกกันมากขึ้น ผู้เรียนนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ได้น้อย เพื่อแก้ปัญหาจึงนำเนื้อหาวิชาต่างๆ ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน จัดไว้ด้วยกัน หลักสูตรแบบนี้ยังคงมีเอกลักษณ์ของแต่ละวิชาอยู่เช่นเดิม การจัดการเรียนการสอนจะเน้นครูเป็นหลัก การวัดผลจะมุ่งวัดเนื้อหาวิชาและพัฒนาการสติปัญญาเป็นหลัก 3. หลักสูตรแบบหมวดวิชาหรือสหสัมพันธ์ หลักสูตรแบบนี้มีจุดมุ่งหมายจะผสมผสานเนื้อหาวิชาที่มีลักษณะใกล้เคียงกัน หรือสาขาเดียวกัน ให้มีลักษณะสัมพันธ์วิชากันมาก ด้านการสอนยังยึดการบรรยาย การวัดผลจะเน้นด้านความรู้เนื้อหาวิชาและพัฒนาการด้านสติปัญญาเป็นสำคัญ 4. หลักสูตรกิจกรรมและประสบการณ์เนื้อหา หลักสูตรแบบนี้ต้องการแก้ไขข้อบกพร่องของหลักสูตรแบบรายวิชา ที่ไม่คำนึงถึงความต้องการและความสนใจของผู้เรียน ยึดเอากิจกรรมความสนใจและประสบการณ์แวดล้อมมาเป็นแนวทางจัดลำดับประสบการณ์เรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ได้ในชีวิตจริง 5. หลักสูตรเพื่อชีวิตและสังคม หลักสูตรนี้จะยึดเอาสังคมและชีวิตของเด็กเป็นหลัก การจัดการเรียนการสอนจะยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีบทบาทให้คำแนะนำ การวัดผลประมวลผลจะเน้นพัฒนาการของผู้เรียนทุกด้าน และความสามารถในการปรับปรุงตนเองและสร้างสรรค์สังคม 6. หลักสูตรแกนกลาง รูปแบบนี้มีลักษณะการผสมผสานเนื้อหา เพื่อที่จะตอบสนองความต้องการและความสนใจของผู้เรียน ส่งเสริมการเรียนที่มีความสัมพันธ์กับประสบการณ์ชีวิตของผู้เรียน การเรียนการสอนวิชาเป็นวิชาสำคัญของหลักสูตร และจะเน้นการผสมผสานความรู้จากหลาย ๆ วิชาเข้าด้วยกัน เรียกว่าการบูรณาการในการสอน 7. หลักสูตรแบบเอกัตภาพ หลักสูตรแบบนี้จัดเนื้อหาสาระของหลักสูตรไปตามความเหมาะสม และความต้องการของผู้เรียนแต่ละบุคคล การจัดหลักสูตรแบบนี้ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของผู้สอนที่จะวิเคราะห์ความต้องการ ระดับสติปัญญา และความสามารถของผู้เรียนได้อย่างถูกต้อง การจัดการเรียนการสอนอยู่ในรูปของการจัดชุดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้ศึกษาและพัฒนาความสามารถของตนไปตามลำดับ 8. หลักสูตรบูรณาการ เป็นการผสมผสานเนื้อหาเข้าด้วยกัน ไม่แยกเป็นรายวิชา โดยพยายามรวมประสบการณ์ต่างๆ ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน โดยจะคัดเลือกตัดตอนมาจากหลายๆ สาขา แล้วนำมาจัดเข้าเป็นกลุ่มเป็นหมวดหมู่ เพื่อให้นักเรียนได้ประสบการณ์ที่ต่อเนื่อง มีคุณค่าต่อการดำเนินชีวิตและพัฒนาตน การบูรณาการเนื้อหาวิชาต่างๆ จะเน้นที่ตัวเด็ก และปัญหาสังคมเป็นสำคัญ การจัดการเรียนการสอนจะยึดตัวผู้เรียนและสังคมเป็นศูนย์กลางของการเรียนการสอน มุ่งให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์โดยตรง